Mari-P Channel
ลิขิตรักเหนือมังกรตอนพิเศษ ซินซินผจญภัยแปดจบแล้วจ้า วันไหว้พระจันทร์ ในเมืองหลวงนี่คงจะเป็นงานเฉลิมฉลองแรกตั้งแต่ฮ่องเต้องค์ใหม่ขึ้นครองราชย์ การแสดงถูกจัดแห่ตั้งแต่หน้าประตูเมือง ความยิ่งใหญ่ของมังกรที่หานซั่วและใต้เท้าไปทำขึ้นทำให้มังกรของพวกเขานั้นเด่นกว่าใคร เวทีหามขนาดใหญ่ต้องใช้คนถึงยี่สิบคนหาม แต่ไร้ตัวนางลำเพราะนางลำนั้นถูกบอกให้ออกมาไร่รำต่อหน้าพระพักตร์ของฮ่องเต้เท่านั้น ซินซินและเสี่ยวมู่รีบวิ่งตามขบวนอยู่ห่างๆ เพราะอยากเห็นขบวนแห่ด้วยอาซอ ช้าหน่อยข้าวิ่งตามท่านไม่ทัน ถ้าเจ้ายังช้าอาจจะไม่ได้เห็นงานพิธีนะ ซินซินตะโกนบอกน้องสาวของสามีทำให้เสี่ยวมู่ต้องรีบเร่งฝีเท้าจนไปทันขบวนแห่ที่หานซั่วและไปเจียควบม้าตามอยู่ สายตาของรองแม่ทัพที่เห็นฮูหยินของตัวเองนั้นซุกซนเกินวัยเลยได้แต่ถอดถอนหายใจก่อนจะควบม้าออกนอกแถวมาหาคนเป็นภรรยาที่ทำหน้าเจื่อนเมื่อถูกจับได้ ฮูหยินเจ้าพาเมียข้าวิ่งออกมาจากบ้านนางซุกซนไม่รู้จักคำว่ารอหรืออย่างไร ใต้เท้าไปเจียหันมองหน้าคนเป็นสหายที่ตอนนี้มีสีหน้ากุ้มใจกับการกระทำของภรรยา นางคงอยากจะเข้าไปในวังคงอยากจะเห็นวังหลวงกับตาทั้งที่สัญญากับข้าแล้วว่าจะรอข้าพาเดินงานเทศกาลใต้เท้าไปกรุณาฝากนางตามเข้าไปในฐานะสาวใช้ของฮูหยินท่านได้หรือไม่ ฮานซั่วถอนหายใจก่อนจะรีบคว้าร่างบางขึ้นมาแม้จะมองภรรยาด้วยสายตาดุแต่ก็ไม่ได้ทำให้ซินซินกลัวแต่อย่างไร ฮ่าเจ้าตามใจเมียเจ้าจนเสียนิสัยสหายข้าต้องรบกวนเจ้าแล้วฮูหยินข้ามีสาวใช้เป็นพี่สะใภ้สักหน่อยดูแลอย่าให้ก่อเรื่องนี่งานสำคัญ ไปเจียคว้าตัวภรรยาขึ้นมาแล้วควบตามขบวนแห่ เมื่อผ่านประตูวังหลวงหานสู้ให้ซินซินเดินตามม้าของใต้เท้าไปแต่เพราะขบวนของตนเป็นขบวนสุดท้ายทำให้ใจในการมองการแสดงของฮ่องเต้ไม่เหลืออีกแล้วเมื่อขบวนหยุดเหอปิงปิงที่เตรียมตัวแล้วก็ออกมาร่ายรำอย่างสวยงามต่อหน้าพระพักตร์แสงจันทร์งามเด่นฉาบชุดสีขาวสะอาดตาให้ดูสวยสง่าเหนือใครความระยิบระยับของแก้วที่สะท้อนแสงไฟทำให้คนที่เต้นดูเปล่งประกายสะกดสายตาของฮ่องเต้องค์ใหม่วัยสามสิบสี่พรรษา <laughs> คุณหนูข้าต้องเรียกเจ้าแบบนี้แล้วสินะเสี่ยวมู่ ซินซินหัวเราะพูดคุยกับเสี่ยวมู่ ท่านช่างเป็นคนที่มีอารมณ์ขันท่านเป็นพี่สะใภ้ข้า แต่เหตุการณ์ไม่คาดฝันก็เกิดขึ้นเพราะเหอปิงปิงหน้าเหมือนเมียเก่าของหลี่จื้อเหิงทำให้ฮ่องเต้องค์ใหม่แห่งราชวงศ์ใหม่ต้าซุ่นเดินมาหานางด้วยพระองค์เองด้วยท่าทีเมามายขันทีมากมายพยายามจะเข้ามาห้ามแต่ห้ามไม่ได้ เจ้าชื่ออะไรแม่นางเจ้างามเหมือนหญิงสาวที่ข้าเคยรัก เมื่อเหอปิงปิงบอกชื่อตามที่ได้กำชับมาทำให้คนที่มองดูเหตุการณ์นี้อย่างซินซินหัวเราะออกมาดึงสายตาฮ่องเต้ให้สนใจไปที่นางซึ่งมันเป็นการผิดแผนอย่างใหญ่หลวง ใครมันกล้าหัวเราะข้า ฮ่องเต้เดินตามเสียงหัวเราะจนไปเจอตัวซินซินทำให้หานซั่วและใต้เท้าไปเจียต้องรุดวิ่งเข้ามาก่อนจะเกิดเหตุไม่ดี หม่อมฉันไม่ได้ตั้งใจแค่แบบว่าคุยกันถึงเรื่องความงามของวังหลวงซินซินเริ่มหาทางแถแก้ตัวเพราะเธอนั้นหัวเราะท่าทีเมามายของฮ่องเต้จริงๆข้านั้นพึงใจนางเอานางไปด้วยคำสั่งที่เหมือนสายฟ้าฟาดทำให้หานซั่วต้องรีบเข้ามาขวาง ฝ่าพระบาทหม่อมฉันไปเจียอย่าเอาตัวนางไปเลยนางเป็นสาวใช้ของฮูหยินหม่อมฉันจะไม่สมพระเกียรติ ทำไมทำไมจะไม่สม นางในสวนมากก็มาจากหลายที่ถือซะว่าขายนางเข้าวังให้ข้า ได้ใช่หรือไม่ ฮ่องเต้ยังคงถามกลับ ฝ่าบาทน้องสาวของรองแม่ทัพหยานงดงามและสมเป็นสตรีสูงศักดิ์หม่อมฉันว่า ขันทีเริ่มค้านอันนั้นข้าเอาแน่แต่อันนี้ก็อยากได้ข้าชอบนางยิ้มสวยทำไมไม่ส่งนางเข้าวังมา เออนางอายุเกินเกณฑ์หานซั่วรีบค้านเจ้าอายุเท่าไหร่ข้าไม่ถือหรอกนะจะอายุสิบสองหรือสามสิบสองหรือเท่าไหร่ข้าอยากได้ ยิ่งคนไม่ให้ข้าก็ยิ่งอยากได้ ฮองเตลากแขนของซินซินไปด้วยทำให้หานซั่วต้องคว้าข้อมือของซินซินอีกข้างเอาไว้แต่ซินซินกลับสะบัดออกเพราะกลัวว่าเขาจะมีโทษ ฝ่าบาทหม่อมฉันแต่งงานมีลูกแล้วสองช่องคลอดไม่กระชับหน้าอกหย่อนยานจากการให้นมบุตรอายุก็มากแล้วไร้อารมณ์เอาไปก็ใช้การไม่ได้ไปเอาอ้อๆสิงสิงสบายใจ ประโยคที่ฟังดูทันสมัยแต่กลับทำให้ฮ่องเต้หัวเราะออกมาอย่างชอบใจ ของข้าใหญ่ไม่หลวมหรอก เสียงกระซิบเบาๆที่ข้างหูซินซินทำให้ซินซินต้องกรอกตาเพราะฮ่องเต้บ้ากามเหอปิงปิงที่อยู่บนเวทีเมื่อไร่รำจบก็รีบลงเวทีมาทันทีของสามีหม่อมฉันใหญ่เยี่ยงม้าหลวมโคกแน่นอนเพคะ เสียงกระซิบเบาๆของซินซินที่ข้างหูทำให้ฮ่องเต้หัวเราะออกมาเสียงดังในการเอาตัวรอดของนางแต่พอเห็นเหอปิงปิงที่เดินมาก็เกิดชั่งใจอยากได้ทั้งสอง แต่งตั้งหยานเสี่ยวมู่เป็นสนม ส่วนคืนนี้ข้าจะอยู่กับแม่นางคนนี้ ข้าน้อยเต็มใจแบบสุดซึ้งไม่ต้องลากหม่อมฉันไม่ชอบการถูกบังคับมันไม่ฟินเพคะ ให้หม่อมฉันเดินเอง แต่หม่อมฉันขอไปลาคุณหนูก่อน ซินซินเงยหน้ามองพระจันทร์ที่ตอนนี้เต็มดวงกลมสวย เลยรีบวิ่งหาน้องสาวของสามี พี่สะใภ้แบบนี้ไม่ถูก เสี่ยวมู่พูดเสียงเบาๆเพื่อไม่ให้ใครได้ยิน ฟัง เตรียมม้าล้อค่ะ ข้าจะวิ่ง ซินซินยิ้มกัดฟันพูด แม้ปากจะยังยิ้มอยู่ เออแต่ คุณหนูเจ้าขา นี่คือการบอกลา ต่อจากนี้ไปเราจะไม่ได้เจอกันแล้ว สาบานกับข้าว่าท่านจะมีลูกภายในหนึ่งปี สืบสานสกุลไปให้ยาวนาน ท่านเป็นเหมือนน้องสาวที่น่ารัก เพราะข้าไม่เคยมี อย่าลืมที่ข้าบอก ซินซินเดินตามฮ่องเต้แบบช้าๆ พร้อมกับสบตามองหานซั่วแล้วส่ายหัว เพื่อบอกให้เขาไม่ต้องทำอะไร เพราะซินซินยังดึงดันไม่ยอมไป อาจจะทำให้ใต้เท้าไปและเสี่ยวมู่มีโทษได้ เมื่อเห็นพวกขันทีและทหารตายใจ เดินนำหน้าไปแล้ว นางก็มองหาทางหนีทีไล่ทันที ก่อนจะหันไปเห็นสายตาของเหอปิงปิงที่มองสามีของเธออย่างผิดหวัง เพราะตอนนี้สามีของเธอเปลี่ยนไปเป็นคนละคน มันเป็นค่าตอบแทนกับทุกสิ่งทุกอย่างที่เธอทำเพื่อเจอสามีของเธอที่นี่ น่าเวทนาจริงๆ เจ้าว่าอะไรนะ เจ้าเป็นผู้หญิงแบบที่ข้าไม่เคยเจอที่นี่ ฮ่องเต้หันมาคุยกับซินซิน แต่ไม่ได้สนใจเหอปิงปิงที่พยายามจะเอาอกเอาใจ เฮ้ย ช่วยไปสนใจคุณหนูหยานสักนิด สักห้านาที เธอนมใหญ่บึ้มบึ้ม ซินซินอยากให้ฮ่องเต้เลิกสนใจเธอ เพราะตอนนี้เธอต้องการที่จะหนี หนีไปจากตรงนี้ แต่มันยิ่งทำให้ซินซินเป็นที่สนใจมากไปกว่าเดิมอีก ของเจ้าไม่บึ้มบึ้มเหรอ ยานถึงหัวเข่าไม่น่าสนใจเลย โอ้ ฟาบาท ยู เอฟ โอ ซินซินชี้ไปที่ท้องฟ้าที่ตอนนี้กำลังจุดพลุ ในช่วงที่คนกำลังจ้องมองพลุทำให้เธอรีบวิ่งหนี แฝงเข้าไปในฝูงชน หญิงสาวตัวเล็กมุดผ่านคนมากมาย แต่เพราะว่าเธอตัวเล็กเลยทำให้โดนชนและโดนเหยียบ แต่ทหารที่ไล่ตามเธอ แม้เธอจะเจ็บแต่ตอนนี้ก็หยุดไม่ได้ ในความชุลมุนกลับมีมือปริศนาคว้าร่างบางของเธอขึ้นมาจากพื้น เป็นเมียข้าลิอาจจะไปเป็นสนม แบบนี้ต้องโดนทำโทษ หานซัวรีบควบม้าฝ่าฝูงชนพ้นประตูวัง งานเทศกาลที่ซินซินฝันใฝ่อยากจะเห็น ตอนนี้ไม่มีอีกแล้ว นอกจากนี้ทหารแล้ว แม้แต่โคมลอยสักอันก็ไม่ได้เห็น ที่รักไอ้เลวนั่นมันบอกเมียว่าของมันใหญ่อะ ยังไงก็รู้สึกที่รักต้องปลอบใจเมียแล้วล่ะ แล้วเจ้ากระซิบอะไรข้าเห็น บอกว่าของสามีหม่อมฉัน ใหญ่พอๆกับม้า <laughs> มันช่างน่าประทับใจและปลื้มมาก ฮานซั่วควบม้าไปยังทะเลสาบที่ตนเคยไปตามหามินมิน นี่เป็นอีกครั้งที่เขาต้องมาที่นี่ แต่มันกลับเป็นอีกครั้งที่ตนยินดีที่จะไป หลังจากลงจากหลังม้าชุดเกราะที่ใส่อยู่ก็ถูกถอดทิ้ง แสงสว่างจ้าจากอัญมณีบนกระจกทำให้เขาต้องรีบหยิบมันขึ้นมาเพื่อต้องแสงจันทร์ แสงสว่างของมันทำให้พวกทหารที่ตามมารีบวิ่งตามแสงมา ที่รัก พวกมันมาแล้ว ซินซินรีบบอกหานซัวด้วยความร้อนใจ ฝ่ามือใหญ่รวบเข้าที่มือของซินซิน แล้วพาร่างบางวิ่งกระโดดลงทะเลสาบ น้ำเย็นๆที่ท่วมชุ่มฉ่ำผ่านเสื้อที่ทั้งสองใส่อยู่ แสงสว่างจากกระจกดูดคนทั้งคู่เข้าไป แรงดึงที่เหมือนจะทำเอาร่างไหลวนเวียนไปกับอะไรสักอย่าง ด้านซินซิน เอ้ย เออบ้าไปแล้ว จะอ้วก ฉันโผล่ขึ้นมาใน ใน ไปทำอะไรในน้ำ เดี๋ยวปลาพ่อตายหมด เสียงที่คุ้นเคยทำให้ฉันที่ยังมึนงง ต้องเงยหน้าขึ้นไปมอง รอยยิ้มจากคนเป็นพ่อที่ลูกสาวได้หายไป นั้นกลับมาทำให้ฉันอยากจะวิ่งเข้าไปกอด แต่หาเสื้อกลับดึงเอาไว้ การโค้งคำนับสวยงามกล่าวขอโทษทันทีที่เห็นหน้าพ่อของฉันเลย พ่อของฉันสิเป็นงง เฮ้ย ก็งงนะสิ อยู่ดีๆก็ขอโทษ แต่ก็รอฟังสิ่งที่เขาพูดอะนะ ข้า เออ ผมขอโทษครับ ผมกับซินซินได้แต่งงานกันแล้ว เรากำลังเร่งที่จะมีลูก เพื่อให้อายุที่เธอบอกว่ามากแล้ว มีลูกให้ทันสองคน ผมจะรักและดูแลเธอให้เป็นอย่างดี ขยันทำงานเพื่อไม่เธอต้องลำบาก ได้โปรดยกนางให้ผมด้วยเถอะครับ เออ พูดยาวยืดอะนะ แต่ก็เป็นการขอเมียที่มีดีเทลดีมาก ซินซิน หายไปสองปีจะปั๊มลูกเลยเหรอ แต่งแล้วจะมาขออะไรอีก ไอ้ที่ว่าปั๊มลูกให้ทัน ฉันอยากได้หลานชายก่อน เข็ดจากการมีลูกสาวมากเลย โคตรจะดื้อ เอ่อ เอ่อ อ้าว พ่อนินทาฉันซะแล้ว โคตรดื้อ ผมว่าผมเข้าใจ ดื้อแบบหาที่ใดเปรียบไม่ได้ แล้วพ่อกับผัวก็เข้ากันเป็นปี่เป็นขลุ่ย กอดคอกันเดินเข้าบ้าน แล้วฉันล่ะ โอ้โธ่โธ่ เมื่อเดินเข้ามาในบ้าน ม้าที่กำลังเช็ดจานอยู่ก็ตกใจทำจานตกแตกกระจายเต็มพื้น ก่อนจะรีบวิ่งเข้ามากอดฉัน เอ้ย ต้องแบบนี้สิถึงเรียกว่าม้าของฉัน ฉันกอดม้าอย่างแนบแน่น เพราะคิดถึงที่สุดเลย เวอร์ไปไหม เพราะปกติก็อยู่กันคนละบ้าน แต่เรื่องราวมากมายที่เกิดขึ้นทำให้ฉันคิดถึงพ่อกับม้ามากมาก พ่อคะ หนูอยากไปหาอาเตี๋ยหลงอ่ะ ฉันพูดขึ้นมาเพราะฉันมีสิ่งที่เอามาด้วย ต้องรีบขนาดนั้นเลยเหรอลูก ตอนนี้ทางนั้นเหอะหลานกันน่าดู มีแต่บ้านเราที่ยังไม่มี เฮ้ย หมาฉันถอนอกถอนใจออกมา ฉันเลยต้องล้วงมือเข้าไปในเสื้อแล้วหยิบกล่องใบหนึ่งออกมาเปิดไข่มุกสีดำด้านเม็ดมหึมาให้พ่อกับม้าดูของมั่นหนูอะค่ะ แบบนี้ถ้าเอาไปเปลี่ยนเป็นเงินอาเตี๋ยจะให้เท่าไหร่ทางนั้นเขาเล่นของเก่าแบบนี้ทางเขาเลยนะคะ ก็บอกไปแล้วว่าขายแน่ๆฉันคนจริงความภูมิใจของสามีแปลเป็นเงินได้เท่าไหร่กันนะ ก็คงจะสักณบ้านไป ให้ยี่สิบล้านงดต่อถ้าไม่ขายก็เก็บกลับไปเลย เสียงของคนเป็นเจ้าของบ้านที่หงุดหงิดเพราะฉันมาแทรกเวลาการเล่นกับหลาน เอาค่ะแล้วอันเนี้ยฉันเอามาคืนริวค่ะ ฉันส่งกระจกคืนให้ริวแต่ริวกลับโยนลงพื้นแล้วเหยียบขยี้เหมือนเกลียดมันมากมาย อุ๊ยตกไม่ได้ตั้งใจ ช่างเป็นการตกที่รุนแรงมากเลยไม่มีความเสียดายหลงเหลืออยู่แม้แต่น้อย ว่าแต่ที่นั่นหนึ่งเดือนที่นี่กลับเปลี่ยนไปมากมายหลานของฉันวิ่งได้แล้วหานซั่วมองเงินมากมายที่ถูกเอามาตั้งเรียงรายบนโต๊ะแต่พอฉันจะส่งให้เขาเขากลับไม่เอาแต่กลับเดินไปหาหมินหมิน แต่หมินหมินสวยจังเลยอะทำไมยิ่งโตยิ่งสวยอะ ดีนะที่หมินหมินไม่ได้ไปไอ้ห้องเต้นั่นแม่งโคตรหน้ามืดเลยอะสวยๆแบบนี้ไม่มีเหลือฉันพูดให้ริวฟังแต่ริวกลับยิ้มออกมา เชื่อเธอใครมันเอาเมียฉันไปต่อให้เป็นศัตรูกับคนทั้งโลกฉันก็จะทำ ริวเดินไปหาเมียที่ตอนนี้ลูบหัวคนเป็นสามีน้อยๆหีลูบเป็นหมาเลย บางวันก็เล่นปิดตาวิ่งไล่จับกันหลงเมียแบบสุดๆรีบมีได้แล้วนะลูกนะแก่แล้วนะเราเดี๋ยวจะไม่ทันไอ้ริวมันนะมันวางแผนจะมีคนที่สองแล้ว อาเตี๋ยบอกฉันฉันเลยโชว์แหวนหยกที่ใส่อยู่ให้อาเตี๋ยดูว่าฉันก็แต่งงานแล้วนะ หนูแต่งงานแล้วค่ะ เออแหวนขายไหม เอ้ยไม่ขายค่ะ แหวนแต่งงานของหนูนะ อีกด้าน เฮียริวเราให้ลูกดองกับบ้านของพี่ซินซินดีไหมลูกเราเป็นผู้ชายยังไงก็แต่งเข้า เธอว่าดีเฮียก็ว่าดี ริวโอบกอดคนเป็นภรรยาจากทางด้านหลัง แล้วถ้าลูกเราเป็นลูกสาวล่ะคะ ค่อยจีบข้าแม่งทิ้งให้หมดเลยแต่อยากรู้อะไรไหม ลูกเราจีบหญิงได้ทุกบ้านรอเลือกได้ไปเลยไม่ว่าจะเป็นบ้านเฮียฟงบ้านไอใดไอไรหนูยุยหรือสองแฝดก็ได้ ถ้างั้นให้เจ้าชายน้อยๆของเราเลือกเองเลยดีกว่าเนอะแต่ตอนนี้ฉันอยากมีเจ้าหญิงน้อยๆให้เฮียแล้วเมื่อไหร่เขาจะมานะเฮียต้องขยันกว่านี้แล้วหมินหมินส่งยิ้มให้คนเป็นสามีก่อนจะหลบตาอย่างเขินอาย ทุกวันนี้ก็ขยันแล้วนะอาทิตย์ละครั้ง เมียขอทีละสามครั้งได้ไหมคะป้าบอกว่าเขาจะมาไวๆถ้าหมินหมินยังไม่เซ็กซี่ให้ใส่คอสเพลย์ หมินหมินหัวเราะออกมาเบาๆ ป้ามาสอนอะไรเมียคนอื่น เริ่มจากเด็กนักเรียนดีมะ รู้สึกอยากเป็นคุณครู อยากรักเด็กนะ พูดแบบนี้แล้วต้องลองสักทีแล้วล่ะ เฮ้ยเฮีย แน่จริงก็จับให้ทันสิคะ ถ้าจับทันจะให้จุ๊บหนึ่งที ร่างบางเริ่มวิ่งหนีคนเป็นสามีที่เธอรู้อยู่แล้ว ว่าหนียังไงก็หนีไม่พ้น เพียงแค่สองก้าวแขนยาวก็คว้าเอวเล็กๆเอาไว้ได้ทันที เออคือเอ้ยพวกนั้นจะรู้หรือเปล่าที่รักว่าเรามาเป็นแขก ข้าว่า เราสองคนนั้นถูกลืมไปแล้วล่ะ เรากลับไปปั๊มลูกให้ทันเขาดีไหม ฮานซั่วจับมือเล็กๆของซินซินเอาไว้ เอ้ยกลับไปปั๊มลูกก็ดี เดี๋ยวมดลูกฝ่อ <laughs> จบบริบูรณ์ จบแล้วจ้า จบแล้วนะคะสำหรับตระกูลไป จะมี part ลูกหรือเปล่า ตอนนี้ยังไม่ได้แต่งแล้วก็ยังไม่ได้คิดด้วยค่ะ ก็อย่างที่ว่าแหละ มันก็น่าสน เพราะว่า ลูกชายของท่านริวนั้น ดองได้กับทุกบ้านเลย ยังไงก็ต้องฝากติดตามด้วยนะคะ ตอนนี้ช่องโดนแบน เพราะตอน เอ็น ซี เก่าๆ ในเรื่องของเฮียไดเฮียไร ถ้าโดนปลดแบนเมื่อไหร่ ถึงจะกลับมาอัพใน YouTube นะคะ ยังไงก็ฝากคุณผู้ฟังติดตามด้วยค่ะ สุดท้ายนี้แล้วถ้าใครชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วกดกระดิ่งติ๊งๆเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ